ก็สำหรับด้านบนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะรื้อส่วนหน้าออกนะครับ ก็จะเหลือไว้เพียงในตัวบ้านนะครับ ด้านล่างนะครับผม ก็ส่วนนี้ก็จะรื้อออกหมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราติดตามชมตอน รื้อออกนะครับ รื้อออกหมดนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับ พี่ฟงนะครับพี่ฟงก็กำลังรื้อนะครับผม เขาได้ฉายาใหม่ว่าพี่ฟง ก็ติดตามชมไปด้วยนะครับผมจะอัปเดตหน้างานดูให้เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับด้านบนนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ รื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ผมแกะ แป้นนะครับผม แล้วก็ท่อนล่างก็จะมี ชั้นล่างอีกนะครับหนึ่งชั้นก็ จะรื้อไปเรื่อยๆนะครับผม รื้อด้านนี้ออกนะครับผม ก็เหลือไว้เพียงเท่านั้นนะครับผม ก็แดด ร้อนนะครับวันนี้ร้อน ที่สารคาม เราติดตามชม ไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ทำงานก่อนนะครับก็จะอัปเดตหน้างานไปเรื่อยนะครับผม ก็เป็นการรื้อแป้นนะครับผมใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลืออีกชั้นล่างนะครับผม แดดร้อนนะครับ ก็รื้อเหลือเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เหลือนิดเดียวนะครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันคลิปหน้านะครับผม ก็คลิปหน้าก็จะไปหล่อเสาบ้านปูนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็เบอร์โทรติดต่อนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ มาแล้วมันแตกก็เสื่อนละที่ซื้อหนาลุงอะละที่ซื้อหนาลุงอะละอะไรเสื่อนละมันช็อตกัน ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ